สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับต้องบอกว่าจังหวะนี้ครับจังหวะที่สุภโชคยิงประตูให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรขึ้นนำคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป2-0 เรียกว่าทำแฟนบอลชาวไทยเฮกันทั้งประเทศกันเลยทีเดียวครับกับการทำประตูแรกในสีเสื้อซัปโปโรของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติและบวกด้วยอีก1แอสซิสต์ด้วยนะครับต้องเรียกว่าเจ้าเช็คของพวกเรานี่โชว์ฟอร์มสุดยอดกันเลยทีเดียวครับและเกมนี้ครับก็จบลงอย่างสุดมันครับทีมชนาธิปคาวาซากิฟรอนตาเล่และทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรของเจ้าเช็คสุภโชคเสมอกันไปอย่างสุดมัน3-3 ครับและทางสื่อของญี่ปุ่นก็มีการนำเสนอข่าวโดยหัวข้อข่าวบอกว่าซัปโปโรเสมอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป3-3 กับผลงานที่ยอดเยี่ยม1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ แน่นอนละครับกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของเจ้าเช็คของพวกเราทำให้มีแฟนบอลจากประเทศญี่ปุ่นมาคอมเมนต์ครับโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลจากซัปโปโรบางคนก็บอกว่าสุภโชคคุณคือผู้เล่นที่สามารถบอกได้เลยว่าเป็นกำลังเสริมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในเวลานี้บางคนก็บอกว่าขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณที่ผ่านมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันได้เลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นที่พูดถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของเจ้าเช็คสุภโชคกับการแข่งขันฟุตบอล J.League Asia Challenge Thailand 2022 ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นคอมเมนต์แรกกันเลยครับคอมเมนต์แรกบอกว่าโดยรวมแล้วมันเป็นเกมที่ดีแต่การเสียประตู2ประตูในแดนกลางถือเป็นปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของความแข็งแกร่งในการครองบอลส่วนของสุภโชคเขาทำได้ดีแล้วฉันรู้สึกว่าเขาได้เก็บเกี่ยวอะไรมากมายขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณขอบคุณที่เดียวกันครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาเนี่ยสุภโชคเนี่ยสามารถสร้างผลงานได้ดีเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันแค่ดีใจที่นัดนี้ไม่แพ้ฉันจะสนับสนุนสุภโชคในปีหน้าด้วยขอบคุณมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสุภโชคฉันแน่ใจว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นผู้เล่นที่ดีเพียงแค่คุณคุ้นเคยกับทีมก็เท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันคิดว่าการต่อสัญญาของคุณเป็นเรื่องที่ดีมากคุณเนี่ยคือผู้เล่นที่สามารถพูดได้เลยว่าเป็นกำลังเสริมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานี้นี่เป็นข่าวดีขอบคุณคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณสุภโชคสำหรับการทำงานหนักของคุณในฤดูกาลนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าสนใจมากการเล่นของเขาขอให้สนุกกับฟุตบอลในปีหน้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะชนะผู้เล่นตัวจริงในปีหน้าและแสดงให้พวกเราได้เห็นในมุมมองใหม่ของคุณสุภโชคคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกมนี้นะมันเป็นเกมที่สนุกสนานเสียดายที่ทั้งสองทีมได้รับบาดเจ็บฉันขอให้ทั้งคู่หายไวๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอขอบคุณมากๆสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าความสนุกของ J-League Soccer ได้ถูกถ่ายทอดให้กับทุกคนในประเทศไทยได้สัมผัสแล้วขอบคุณเช่นเดียวกันครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฤดูกาลหน้านะมาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้กันอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรสู้ๆท้ายที่สุดแล้วซัปโปโรและคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็น่าสนใจมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันตั้งหน้าตั้งตารอในปีหน้าถ้าแฟนฟุตบอลจากซัปโปโรเข้ามารวมตัวกันที่โดม 25,000 คนจะทำให้บรรยากาศมันสุดยอดมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันดูการทำประตูของสุภโชคและเพื่อนๆซ้ำไปซ้ำมาจนคิดว่าฉันบ้าไปแล้วหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่เราเองจะต้องปรับปรุงความแข็งแกร่งของทีมของเราเพื่อไม่ให้เจ้าเช็คเนี่ยต้องอายแฟนฟุตบอลชาวไทยแหมคอมเมนต์ญี่ปุ่นนี้น่ารักมากๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า5 ปีหลังจากนี้คงเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจกับผลงานของเขาเจ้าเช็คคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีต้อนรับฉันรอเธออยู่นะสุภโชคคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันนี้เขาเองได้รับหน้าที่เป็นกัปตันอีกครั้งหนึ่งใช่เลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าด้วยจังหวะยิงนี้รอยยิ้มยินดีต้อนรับกลับบ้านคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า มันเป็นจังหวะการยิงที่ยอดเยี่ยมฉันรอคอยการทำประตูของคุณในวันนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันดีใจมากหลังจากนี้มาทำให้ดีที่สุดไปด้วยกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันต้องการเห็นเกมการแข่งขันและผลงานของเขาเพิ่มเติมมันทำให้ฉันทนไม่ไหวแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้มอบรอยยิ้มให้กับพวกเราแต่ตอนนี้นะฉันมีความสุขมากสุภโชคปีหน้าโปรดเล่นให้เต็มที่ขอให้สนุกกับเกมเรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นภายหลังที่สุภโชคของเราโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับการยิง1ประตูและ1แอสซิสต์ครับอย่างไรครับแอดขอเป็นกำลังใจกับนักฟุตบอลไทยทุกคนครับทั้งเจ้าเจทั้งเจ้าเช็คครับรวมทั้งนักฟุตบอลไทยที่ค้าแข้งอยู่ในลีกต่างประเทศทุกๆคนครับรวมทั้งที่แข่งขันในไทยลีกในบ้านเราครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและมาช่วยกันพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้พัฒนาและก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้นะครับผมฟุตบอลไทยสู้ๆขอเป็นแรงเชียร์แรงใจกับฟุตบอลไทยด้วยนะครับผมวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับชนาธิป สุภโชคสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ